ชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาดตั้งศอกยังบอกน่ารักนั้นเพราะหนักสุรา
เจ๊ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
เออไปทานข้าวกับเจไหม
เจ๊เจ๊ครับเดี๋ยว
น่ารัก
เจ๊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 จ๋าคือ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 นี่เขาเมาค่ะ
ไม่
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าโกนนะ เก็บดีๆนะ
นี่ เฮ้ยทำไมได้เยอะ
เลยรีบไปเลย
ตามสิบตามสิบ
ถูกใครเขาไล่ถึงมาทำเป็นซึ้งเอ็นมาซบซบกระซบซบกระซบ สลบคาตา ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน่อยและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน่อยและถอยห่างไปนิดอีกนิดหน่อยและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน่อยและ
หยุดนะคะ หยุดกันเถอะนะคะฉันขอร้องล่ะ เราคนไทยเหมือนกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันจับมือกันเถอะนะคะดีกันเถอะนะ จับมือจับมือนะคะ โอ๊ยจับมือนะคะ
ถอยห่างไปนิดอีกนิดหน่อยและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน่อยและถอยห่างไปนิดอีกนิดหน่อยและห่างอีกสักนิดอีกนิดหน่อยและ
โอ้ย หลังจากที่วงของเราเนี่ยนะ ออกทัวร์กันมาได้ครึ่งเดือน ผลสรุปออกมาว่า วงของเราเนี่ย มีกำไรเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยนะเพื่อเป็นการตอบแทนทุกคน ที่ร่วมมือร่วมใจกันทำงานเป็นอย่างดี ฉันกับพ่อสุดที่รักของฉันเนี่ย ก็เลยเห็นตรงกันว่า ทุกคนเนี่ยสมควรจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เดี๋ยวก่อนแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทุกๆเดือนนะไม่แน่สิ้นปี มีโบนัสด้วย
เอาล่ะเอาล่ะ ทุกคนฟังลุงให้ดี ลุงมีข่าวดีอีกข่าวหนึ่ง ซึ่งลุงเพิ่งรู้เมื่อกี้นี่เอง แล้วลุงจะเอาข่าวดีนี้มาบอกพวกเราอยากรู้ไหม
อ่า
อะไรอ่ะ
อ่าเอาละ
ข่าวดีอะไรฮะพี่กวาง
อ่ะฟังให้ดี คลื่นหัวใจลูกทุ่งเขาโทรมาบอกลุงว่า เขาอยากจะให้สมหวังของเราไปออกรายการวิทยุ
ไม่ได้นะพี่
ดังเลยนะน้องสมหวังดังชัวร์ดัง
<laughs> นี่พอสมหวังได้ออกรายการวิทยุแล้ว ต่อไปก็จะต้องออกทีวีแน่
เฮ้ย ออกรายการทีวีเขานี่ได้เป็นนักร้องดังแน่น้องสมหวังดังดังเปี้ยงเปี้ยง
หวังกันไปก็ได้แต่หวังไม่เสียสตังค์และไม่ผิดกฎหมายหวังกันมาก็หวังกันไปหวังในใจตำรวจไม่จับ คนตายยังหวังจะฟื้นคนตื่นจะไม่หวังได้ไง ยังอยู่แล้วก็หวังกันไปไม่มีใครไม่หวังหรอกคุณ คนจนก็หวังกับหวยคนรวยแล้วก็หวังกับหุ้น